สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะพาไปรับของฟรีนะคะทุกคน สวยมากๆเลยนะคะทุกคนลิขสิทธิ์แท้ด้วย เป็นเสื้อ Squid Game นะคะทุกคนจากแมป Netflix ง่ายมากๆเลยนะคะทุกคน ให้ทุกคนเข้าแมป Netflix มาเลยนะคะทุกคน ให้ทุกคนกดรูปโลกเลยนะคะ เราจะวาร์ปไปตรงกลางกันค่ะ เมื่อวาร์ปมาแล้วใช่ไหมคะ ให้ทุกคนรอแป๊บหนึ่งนะคะ มันก็จะดาวน์โหลดทรัพยากรนะคะ ที่จริงนะคะ อันนี้นะคะเราจะสอนตั้งนานแล้วนะคะ แต่คือรุ่น Oppo ของเรานะคะ ทุกคนมันเล่นไม่ได้นะคะ อันนี้ก็คือรุ่น vivo นะคะ ทุกคนเล่นลื่นมากเลยค่ะ ทุกคนก็จะเห็นของฟรีนะคะ ทุกคน ซึ่งต้องใช้เหรียญทั้งหมด สาม ล้านนะคะ ทุกคน วิธีการได้รับเหรียญให้ทุกคนเข้าประตูวาร์ปตรงนี้ไปเลยค่ะ อุ้ยเดินติด ตรงนั้นเลยนะคะ ทุกคน เมื่อเราเข้าไปแล้วนะคะ ทุกคน มันก็จะเป็นมินิเกมนะ ให้เราอ่ะเหมือนเป็นสะพานกระจกนะคะ ทุกคน แต่มันไม่ใช่สะพานกระจกอะค่ะ แบบนี้นะคะ ทุกคน เราต้องกระโดดแบบนี้นะคะ ทุกคน แล้วระหว่างที่เราเดินนะคะ ก็จะมีเหรียญ drop อยู่นะคะ ทุกคน ทุกคนก็ต้องเก็บเหรียญสะสมเพื่อไปแลกของฟรีนะคะ ทุกคน ที่จริงนะคะ มีตุ๊กตาโกโกวาอีกค่ะทุกคน มันเป็นตุ๊กตาสวิตน้อง Squid Game นะคะ ทุกคน น่ารักมากๆเลย อันนี้นะคะ ทุกคน เรากระโดดตายนะคะ อ่ะ ไอ้ตุ๊กตาอันนั้นนะคะ ที่เราพูดถึงนะคะ ทุกคน มันหมดแล้วนะคะ สอนไม่ทันค่ะ ขออภัยจริงๆนะคะ คนก็เดินไปแบบเดินไปแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน แล้วมันจะมีเวลานับถอยหลังอยู่ข้างบนนะคะ ทุกคน แบบนี้เลยค่ะ แล้วทุกคนก็ต้องจำให้ได้ด้วยนะคะ ทุกคน ว่าทุกคนไปอันไหน อันนี้เราจำไม่ได้นะคะ ทุกคน แพ้ตายเลยอ่ะ ก็ต้องเริ่มใหม่ไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน จนกว่าจะถึงนะ ถ้าเราเข้าเส้นเข้าเส้นชัยคนแรกเราก็จะได้หนึ่งล้านนะคะ ถ้าเราได้คนที่สองก็จะได้หนึ่งแสนนะคะ